กามินร้องไห้หนักมาก ชี้แจงความจริงอีกด้าน เตรียมฟ้องหมิ่นประมาท 5 คนไทย โดยกามินเล่าว่าตอนอยู่เมืองไทยรู้สึกดี ประทับใจ ขอบคุณท่านนั้นและทางครอบครัวของท่านนั้นดูแลอย่างดี สำหรับประเด็นดราม่าต่างๆ กามินขอเล่าเป็นข้อๆดังนี้
ข่าวกามินไปพักโรงแรมเป็นความจริง ฉันไม่ได้จอง แต่ท่านนั้นเป็นคนจอง การเข้าออกฝั่งนั้นสามารถเช็คเข้าออกได้ตลอด ถ้ามีบุคคลใดเข้าออกท่านนั้นสามารถเช็คได้ เพราะทางโรงแรมมีกล้องวงจรปิด ไม่ได้มีคีย์การ์ดคนเดียวทางท่านนั้นก็มีคีย์การ์ด ถ้าตนจะนัดพบคนอื่นจะไม่นัดพบที่โรงแรม เรื่องดื่มเหล้าก็ดื่มได้ตอนอยู่เกาหลีดื่มกับครอบครัว มาไทยแทบไม่ดื่ม มีครั้งสองครั้ง แต่ไม่เคยดื่มเหล้าขณะทำงาน ค่าจ้างอีเวนต์ ไม่ทราบว่าผู้ว่าจ้างจ้างเท่าไหร่ บริษัทเป็นคนจัดการในส่วนค่าจ้าง ตนพอใจในส่วนของค่าจ้าง และภาษีจะหักภาษีณที่จ่ายก่อน และก็หักตามกฎหมายเกาหลี ข่าวค่าไลฟ์1 ล้านบาทไม่เป็นความจริง เรื่องไฟไหม้บ้านวันนั้นจะออกไปช้อปปิ้งที่ห้าง ช้อปปิ้งเสร็จกลับไปสตูดิโอ พอกลับไปถึงที่บ้านที่ไฟไหม้ โดยมีบุคคลที่ทำงานกลับมาพร้อมผู้จัดการ ได้กลิ่นไหม้ชั้น 3 กลิ่นแรง ตอนกลางคืน พอเปิดเข้าไปไฟดับเรียบร้อยแล้ว บ้านหลังนี้ฉันใช้ชีวิตกับท่านนั้นได้ยินว่ามีของมีค่า แต่ไม่ทราบว่ามีอะไร เพราะไม่ใช่บ้านของตนสาเหตุของไฟไหม้ ไม่ทราบ ไม่เคยพูดว่าคนไทยหลอกง่าย ไม่เคยคิดแบบนั้น และไม่กล้าพูดคำนี้ ถ้ามีคนบอกว่ากามินพูดประโยคนั้น ให้ไปถามคนที่พูด เพราะไม่เคยคิดจะพูดคำนี้ออกไป ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดๆ ที่มีคนว่าสกอยเกาหลี สุวรรณมาลี อีดอกจริงๆ ไม่ทราบความหมาย เพิ่งมาทราบ ไม่ได้บอกพ่อแม่ว่าคำนี้แปลว่าอะไร กลัวท่านจะเสียใจ เหมือนที่ตนเสียใจ ตนก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงใช้คำนี้ เพราะมันรุนแรง ตนทำอะไรผิดที่ยิ่งใหญ่ผิดมหันต์หรือผิดบาปอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ข่าวตั้งแก๊งฟอกเงินครอบครัวเราไม่เคยทำไม่ใช่แก๊งต้มตุ๋นหรืออาชญากรครอบครัวเราไม่เคยทำผิดที่เกาหลีเลย กามินไม่ว่าร้ายใคร การที่ออกมาที่นี่ ไม่คิดจะว่าร้ายใคร ไม่คิดจะพูดคำหยาบ
ด้านทนายของกามินเปิดเผยว่าเตรียมการฟ้องหมิ่นประมาทคนไทย 5 คน เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของผู้หญิง พิสูจน์ความจริง ไม่ใช่เป็นการฟังความข้างเดียว ใครที่พูดต้องรับผิดชอบชั่วดี ไม่ใช่พูดเพื่อมันปาก ถ้าพูดเพื่อมันปากต้องรับสิทธิ์ตามกฎหมายเช่นกัน